ก็จริงๆมันก็เป็น Champions League UEFA Champions League เนี่ยเราก็เป็นสติกเกอร์อัลบั้มชุดที่เราจัดจำหน่ายมาแล้วตอนนี้ก็เข้าปีที่ สี่ ละ เราจัดจำหน่ายมา สี่ ปีแล้ว แล้วก็กระแสความนิยมการสะสมก็ก็มาแรงมาตลอดนะครับ แล้วก็มันก็เป็นฤดูการแข่งขันบอลที่เป็นอย่างที่เรากล่าวกันไปที่แถลงข่าววันนี้ว่ามันเป็นทีมสุดยอดที่สุดของยุโรป สามสิบสอง ทีมเจอกันนะฮะ แล้วก็สำหรับคอลเลกชันปีนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะหนังสือเนี่ย เก้าสิบหก หน้า แล้วก็มีสติกเกอร์ให้สะสมถึง หกร้อยสามสิบ ใบ นักเตะตัวยงของยุโรปทั้งหมดเนี่ยอยู่ครบในเล่มนี้หมดเลย ตัวหนังสือเองก็เปลี่ยนรูปแบบไปเยอะเลยจากปีก่อนๆ ก็คือมีสถิติ มีสติกเกอร์ให้สะสมเยอะ มีรายละเอียดการวางรูปแบบการเตะของทีมเอ่อแล้วก็มีกำหนดการแข่งขันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็จะมีหน้า action แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยสวยหรูนะครับ ยังไงก็เป็นชุดสติกเกอร์ที่น่าสะสมทีเดียวเลยสำหรับคนที่ชอบบอลยุโรปโดยเฉพาะเลยนะฮะ แล้วก็ชุดเราเนี่ยเราจัดจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Book Smile Book Friend เอ่อ Seat Bookstore แล้วก็เอ่อร้านอะไรอีกวะ Star Soccer Shop ของบริษัทเราเองนะฮะ แล้วก็ราคาจัดจำหน่ายก็ไม่แพงถ้าเรารวมเป็นชุดออกมาเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า บาท มีตัวอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มสติกเกอร์สามซอง แล้วก็มีสติกเกอร์ชีทข้างในให้อีกหกใบนะครับ แล้วก็เริ่มจัดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม